สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Iconic-Q Podcast ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ของโลกภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่นครบถ้วนและลึกซึ้งแบบเจาะลึก หากย้อนกลับไปในยุค เจ็ดสิบ ก็จะมีมังงะทางญี่ปุ่นที่โดดเด่นขึ้นมาอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ว่าด้วยเรื่องของโจรสลัดอวกาศที่ถือว่าเป็นตัวท็อปๆในแนวไซไฟเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นก็ได้มีผลิตเป็นอนิเมะตามออกมาด้วย ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Space Adventure Cobra หรือชื่อภาษาไทยก็คือ Cobra เห่าสายฟ้านั่นเองครับ เอาล่ะ ถ้าคุณยังไม่เคยได้ยินชื่อ Cobra มาก่อน ผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่า นี่ไม่ใช่แค่การ์ตูนไซไฟอีกเรื่อง แต่มันคือการผสมสปาเกตตี้เวสเทิร์นเข้ากับซามูไร เจมส์บอนด์ บาราเรล่า และยังมีกลิ่นอายแบบดิสนีย์เบาๆอีกด้วยนะครับ จากผลงานนักเขียนการ์ตูน Buichi Terasawa นักวาดที่เริ่มต้นจากการวาดโชโจไซไฟ และกลายมาเป็นตำนานแห่งไซไฟญี่ปุ่นยุค แปดสิบ เรื่องราวของ Cobra เริ่มต้นขึ้นในโลกอนาคตอันไกลโพ้น ตัวเอกของเราจริงๆแล้วชื่อจอห์นสันครับ เป็นมนุษย์เงินเดือนเบื่อโลกคนหนึ่ง ที่จู่ๆวันหนึ่งก็ได้ตัดสินใจไปลองเล่นเครื่อง Trip Movie ที่ทำให้เข้าไปอยู่ในโลกความฝันแบบสมจริง แต่สิ่งที่เขาฝันมันไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา เขากลายเป็น Cobra นักผจญภัยสุดเฟี้ยวแห่งอวกาศ พร้อมกับคู่หูสาวสุดคูลเลดี้อามารอย และอาวุธคู่ใจไซโคกัน หรือปืนเลเซอร์ฝังในแขนซ้าย แต่พอเขาตื่นจากฝัน เหตุการณ์มันเริ่มพลิกผัน เพราะสิ่งที่ควรจะเป็นแค่ความฝันแต่กลับเกิดขึ้นในความจริง โจรสลัดอวกาศเริ่มตามล่าเขา และสุดท้ายเขาก็พบว่าเขาคือ Cobra ตัวจริงที่ลบความทรงจำของตัวเองทิ้งไปเพื่อหนีศัตรูในอดีต หลังจากนั้นก็กลายเป็นเรื่องราวการผจญภัยท่องอวกาศของ Cobra ตามชื่อ Space Adventure Cobra เลยนะครับ เพื่อช่วยผู้คนในเหตุการณ์ร้ายต่างๆ และต่อกรกับโจรสลัดอวกาศกิล และมีตัวละครสำคัญอย่างคริสตัลบอยปรากฏขึ้น และมีท่านลอร์ดสลาแมนเดอร์ที่ถือว่าเป็นบอสใหญ่ของโจรสลัดอวกาศกิลเลยก็ว่าได้ และนี่ก็เป็นเรื่องย่อของ Cobra เห่าสายฟ้าการ์ตูนในตำนานที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีแล้ว ด้วยสไตล์ที่ชัดเจน เนื้อเรื่องที่มีการบู๊แอคชั่น และแนวนี้ก็ยังเป็นต้นแบบให้กับการ์ตูนรุ่นหลังๆ เช่น City Hunter และ Cowboy Bebop และอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นคือความวาบหวิวของตัวละครหญิงที่วาดออกมาแบบจัดเต็ม ซึ่งภายหลังได้มีการออกภาคใหม่เรื่อยๆครับ ตัวอย่างเช่นในปี สองพันแปด ก็มีออกมาอีก หก ตอน และในปี สองพันสิบ ก็ออกมาอีก สิบเก้า ตอน รวมถึงปัจจุบันนะครับ อาจารย์บูอิจิก็ได้เขียนภาคต่อของ Cobra ในชื่อว่า Cobra Over the Rainbow เผยแพร่มาอย่างต่อเนื่องครับ ตั้งแต่ในปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาจนมาถึงบัดนี้ แล้วทำไม Cobra ถึงว้าว จุดแข็งของเรื่องนี้คืออะไร นอกจากตัวละครหลักจะเท่ระดับพระกาฬแล้ว อาจารย์เทราซาวะยังออกแบบเรื่องให้มีหัวใจของความเป็นญี่ปุ่น ผสมกับกลิ่นอายหนังยุโรปที่หาได้ยากมากในยุคนั้น เขาสร้างโลกที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมอวกาศ สงคราม กลุ่มโจรสลัด และหญิงสาวสวยแบบ Bond Girl และที่ทีเด็ดคือ เทราซาวะไม่ได้แค่หยิบไอเดียมารวมกันแบบมั่วๆนะ เขายังมีแรงบันดาลใจชัดเจนเลย เช่น ชองพอลเบลมอนโด นักแสดงฝรั่งเศสที่เป็นแรงบันดาลใจหลักให้กับ Cobra เดวิดโบวีที่เขาตั้งชื่อตัวร้ายว่าคริสตัลโบวีเพื่อเป็นเกียรติ และแน่นอนโอซามุเทสึกะ ผู้เป็นครูทางจิตวิญญาณของเขา และเขายังเคยบอกว่าถ้าไม่มีอาจารย์เทสึกะ Cobra คงไม่มีวันได้เกิดขึ้น คุณเทราซาวะเกิดที่อาซาฮิคาวะ จังหวัดฮอกไกโด ปี หนึ่งเก้าห้าห้า ครับ เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่หลงใหลในการ์ตูน แล้วก็เอาจริงเอาจังกับมันมาก แบบชนิดที่ว่าถ้าไม่ชนะก็จะไม่หยุด ในช่วงแรกๆ เขาส่งงานไปลงในนิตยสารการ์ตูน แล้วดันได้รางวัลครับ และจากตรงนั้นเองนี่แหละที่ทำให้เขาเริ่มเข้าสู่วงการแบบจริงจัง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เขาย้ายมาที่โตเกียว แล้วได้โอกาสที่เปลี่ยนชีวิตเลยครับ เพราะเขาได้เข้าไปเรียนรู้กับโอซามุเทสึกะโดยตรง คนที่เรียกกันว่าเป็นบิดาแห่งมังงะญี่ปุ่นนั่นแหละครับ เทราซาวะฝึกฝนกับทีมของอาจารย์เทสึกะ จนมีผลงานดังๆ ชื่อ Mother Earth Turn Green Again และได้รับรางวัลเทสึกะอวอร์ด หลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เขาก็ได้ลงงานกับ Weekly Shonen Jump นิตยสารสายโชเนนอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น และจุดเปลี่ยนสำคัญก็ตามมาครับ เพราะในช่วง แปดสิบ เทราซาวะเริ่มมองว่าคอมพิวเตอร์มันไม่ได้มีไว้แค่ทำงาน บัญชีหรือเขียนรายงาน เขาเห็นว่ามันคือเครื่องมือศิลปะ และในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เขาก็ปล่อยผลงานที่ชื่อ Bat มังงะแบบใช้คอมพิวเตอร์ ช่วยวาดในยุคที่คนยังวาดด้วยมือหมด แล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาได้สร้างทาเครุ นี่คือมังงะที่ใช้คอมกราฟิกทั้งหมดเล่มแรกของโลกครับ คือเอาจริงนะ เทราซาวะเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ศิลปิน แต่เขาเป็นทั้งนักทดลอง เป็นคนที่อยากรู้ว่าเทคโนโลยีจะพาเราไปได้ไกลแค่ไหน ในฐานะศิลปิน และเขาก็กลับมากับผลงานที่ดังที่สุดของเขา Cobra และแม้แต่ผู้กำกับอย่างลุคเบซงผู้สร้างภาพยนตร์เรื่อง Valerian and the City of the Thousand Planets และ Fifth Element ก็ออกมายอมรับตรงๆว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของอนิเมะเรื่อง Cobra ด้วย ซึ่งทำให้ผลงานของเขามีกลิ่นอายความเป็นไซไฟอย่างชัดเจน แล้วไม่แปลกใจเลยว่าทำไมงานของเทราซาวะถึงออกมาต่างและมีเสน่ห์เฉพาะตัว เพราะเขาไม่ได้ทำงานเพื่อให้เหมือนใคร เขาทำเพื่อผลักขอบเขตของสิ่งที่มังงะและแอนิเมชันจะทำได้ ในญี่ปุ่น Cobra ขายได้ถึง ห้าสิบ ล้านเล่ม กลายเป็นหนึ่งในมังงะขายดีตลอดกาลของ Weekly Shonen Jump และถูกสร้างเป็นอนิเมะในปี หนึ่งเก้าแปดสอง รีเมคในปี สองพันสิบ มี โอ วี เอ มีเกม มีหนัง มีทุกอย่าง และยังโด่งดังไปไกลจนถึงฝรั่งเศสแบบสุดๆ จนถึงขั้นมีความพยายามที่อยากจะสร้างสำหรับหนังคนแสดงหลายรอบเลยนะครับ แม้ตัวหนังอนิเมะยุคแรกจะได้รีวิวแบบก้ำกึ่ง แต่แฟนคลับก็คือเหนียวแน่นมาก คนเปรียบเทียบ Cobra กับ Star Wars Barbarella หรือแม้กระทั่ง Cowboy Bebop ในยุคหลังๆด้วย การตีพิมพ์และภาคต่อของมังงะ Cobra แท้ที่จริงแล้วประวัติของมันไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่การ์ตูนเก่าๆ จากยุค เจ็ดสิบ แต่มันเป็นซีรีส์ผ่านการตีพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แปลมาแล้วหลายภาษา และมีภาคต่อยาวนานเป็นสิบ สิบปี ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด อาจารย์เทราซาวะแกเริ่มต้นด้วยตอนพิเศษเพียงแค่ตอนเดียวใน Weekly Shonen Jump ก่อนที่ในปีถัดมาจะกลายเป็นซีรีส์ยาวถึง หก ปีเต็ม และสุดท้ายก็มารวมเล่มออกมาเป็น สิบแปด เล่มจบในยุค แปดสิบ ซึ่งนั่นก็แค่จุดเริ่มต้น หลังจากนั้นก็มีการ republish กันหลายรอบเลยนะครับ เช่นเวอร์ชันไอโซบันที่หน้าปกอลังการกว่าเดิม หรือคาเซนบันที่เป็นฉบับสมบูรณ์พิเศษที่เรียกได้ว่าคนอ่านสายเก็บเล่มสะใจแน่นอน และไม่ได้หยุดอยู่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เพราะ Cobra ถูกแปลไปตีพิมพ์ในหลายประเทศเลย ทั้งอเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลี ไต้หวัน ฮ่องกง รวมถึงบ้านเราในไทยด้วย โดยสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจที่เคยนำเข้ามาแล้ว แต่ความเจ๋งมันไม่ได้จบอยู่แค่ในเวอร์ชัน reprint นะครับ เพราะ Cobra ยังมีภาคต่อและ spin-off อีกเพียบเลย โดยเฉพาะนิตยสาร Super Jump ที่เป็นสายเซเนนมากขึ้น คอนเทนต์จะเข้มข้นขึ้น โตขึ้นตามวัยของคนอ่านในยุคแรกๆ อย่าง Legend of the Holy Knight The Psycho Gun Magic Doll เป็นต้น แต่เนื้อหาก็ยังมีความแอคชั่นแบบจัดจ้านเหมือนเดิม บางเรื่องก็ใช้เทคนิคพิเศษอย่าง The Psycho Gun กับ Magic Doll ที่ทำแบบ ซี จี Comic หรือก็คือการ์ตูนที่วาดด้วยคอมพิวเตอร์ล้วนๆ ซึ่งล้ำมากในยุคสมัยนั้น และแน่นอนครับ เทราซาวะก็ยังไม่หยุดสร้าง เขายังปล่อย one shot เพิ่มอีก หก ตอน แถมมี reprint พิเศษ ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีอีกต่างหาก ก่อนที่จะเป็นอนิเมะซีรีส์แบบเต็มๆ Cobra เคยถูกจับให้เป็นหนังใหญ่มาก่อน ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ผลิตโดยโตเกียวมูวี่ชินชะ และกำกับโดยอาจารย์โอซามุเดซากิ หนังเรื่องนี้รีเมคในช่วงที่ Cobra ได้ไปยุ่งกับสามสาวราชวงศ์ Royal Sisters และต่อกรกับศัตรูตัวฉกาจ Crystal Bowie สิ่งที่น่าสนใจคือเวอร์ชันอังกฤษของหนังเรื่องนี้ไม่ได้ฉายทันที ต้องรอถึงปี หนึ่งเก้าห้าห้า ถึงได้ฉายที่อังกฤษและอเมริกา โดยทีมของ Carl Macek แล้วก็มีปล่อยเป็น วี เอช เอส ดี วี ดี Blu-ray กันยาวๆ จนถึงยุค สองพันสิบ เลย ต่อมาเป็นซีรีส์ Space Cobra หลังจากหนังเข้าแล้ว feedback ก็ดีมาก เขาก็เลยจัดอนิเมะซีรีส์แบบเต็มๆ ความยาว สามสิบเอ็ด ตอน ออกอากาศทางฟูจิทีวีระหว่างปี หนึ่ง งเก้าแปดสอง จนถึงกลางปี หนึ่งเก้าแปดสาม คราวนี้อาจารย์เทราซาวะก็มาคุมเองเลยนะครับ มาประชุมกับทีมเขียนบททุกอาทิตย์ และแกก็เป็นสาย perfectionist ที่สุด พอไม่พอใจอะไรก็เขียนใหม่เองเลย เวอร์ชัน ดี วี ดี ของซีรีส์นี้ปล่อยที่ญี่ปุ่นในช่วงปี สองพัน ส่วนในอเมริกา Nozomi Entertainment เพิ่งจะมาปล่อยเอาปี สองพันสิบสี่ แล้วตอนหลังในปี สองพันยี่สิบ ก็มี Discotek Media จัดหนักปล่อย Blu-ray พร้อมเสียงภาคอังกฤษแบบทดลองด้วยนะครับ ต่อมาเลื่อนเวลามาจนปีถึง สองพันสิบแปด จนถึง สองพันสิบ ในช่วงที่ Cobra กลับมาอีกครั้งในชื่อว่า Cobra The Animation เพื่อฉลองครบ สามสิบ ปีในซีรีส์ มันแบ่งเป็น สอง โอ วี เอ The Psycho Gun กับ Time Drive แล้วก็มีซีรีส์ทีวีอีกชุดชื่อ Rokunin no Yushi ทั้ง สอง โอ วี เอ นี้อาจารย์เทราซาวะคุมเองเลย ทั้งบททั้งกำกับ แล้วมีเพลงประกอบที่ไม่ธรรมดา เพราะได้นักร้องโยโกะทากาฮาชิ ที่ร้อง Cruel Angel Thesis จาก Evangelion มาร่วมแจมด้วย และยังมีโยชิฮิโร่อิเกะที่ทำดนตรีคนเดียวกับที่ทำเพลงให้กับ Ergo Proxy และ Tiger and Bunny สื่อเสริมอื่นๆ Cobra ยังได้ไปโผล่ในวิดีโอเกมอีกด้วยนะ ตั้งแต่เกมพกพายุค แปดสิบ อย่าง Cobra The Psycho Gun ยันเกม พี ซี Engine ที่ฝรั่งได้เล่นบน Sega ซี ดี ของเล่นก็มีอีกเพียบครับ ทั้งรถไซโคลอยกลายเป็นหุ่นยนต์ในลาย Super Gobot ด้วยชื่อไซโค หรือแม้แต่ของแปลกๆ อย่างขวดวิสกี้ลาย Cobra ก็ยังมีขาย คือต้องยอมรับว่า Cobra เนี่ยไม่ใช่แค่มังงะหรืออนิเมะธรรมดา แต่มันคือปรากฏการณ์ที่ทำให้ชื่อของอาจารย์ Buichi Terasawa ดังเปรี้ยงปร้างตั้งแต่เขายังอายุแค่เพียง ยี่สิบสอง ปีเองนะ และได้ดังไปไกลจนถึงฝรั่งเศสตอนยุค แปดสิบ เลย Cobra กลายเป็นอนิเมะที่ดังเป็นพลุแตกเลย ขนาดเฟเดริกโปรเทสจากเลมอนเดถึงกับกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่ฝังอยู่ในหัวของวัยรุ่นยุคนั้นทุกรุ่นเลย อีกทั้งยังมีอิทธิพลต่อ City Hunter โดยตรง ที่ยังมีมุกตลกร้ายๆ กับเซ็กซี่นิดๆ ในแบบของ Cobra ด้วยนะ แถมชินิชิโร่ วาตานาเบะที่กำกับ Cowboy Bebop กับ Space Dandy ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Cobra ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะลุคย้อนยุคโทนที่ประชดประชัน และเคนทาโร่มิอุระเจ้าของผลงาน Berserk ก็เอาแนวคิดของไซโคกันไปใช้กับแขนกลของกัสด้วยนะครับ และยังไม่จบเพียงเท่านั้น ฮิเดกิคามิยะที่สร้าง Devil May Cry ก็ยอมรับว่าเอาคาแรคเตอร์ของดันเต้มาจากลุคความเจ้าเล่ห์และเท่โคตรๆของ Cobra อีกด้วย และในช่วงปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบ ที่มีกระแส live action ที่มาแรง อเล็กซานเดรอาจา บอกว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์ Cobra ไปทำหนังใหญ่ระดับ Star Wars เลยนะ ตอนนั้นเขาวางแผนไว้ว่าจะลงทุนเกินร้อยล้านเหรียญ ซึ่งภายหลังก็พุ่งถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านด้วยซ้ำ แต่ก็นั่นแหละครับ ความฝันอันยิ่งใหญ่ก็ต้องเจอกับความจริงจังระดับจักรวาล เพราะหลังจาก Guardian of the Galaxy ฉาย อาจารย์ต้องเปลี่ยนแนวทางใหม่ทั้งหมดเลย เพราะเดี๋ยวคนจะกล่าวหากันว่าลอกกัน แถม Cobra ก็ยังไม่มีตังพอในอเมริกาด้วย ทำให้หาสปอนเซอร์ได้ยากมากๆ สุดท้ายโครงการ Live Action ของ Cobra ก็ต้องหยุดชะงักไปในปี สองพันสิบแปด ตอนอยู่ในช่วง Pre-Production กับ Lionsgate เพราะมีการเปลี่ยนแปลงภายในบริษัท แล้วเขามองว่าหนังไซไฟที่ใช้ทุนเยอะแบบนี้มันเสี่ยงเกินไป แต่ความหวังก็ยังไม่หมดนะครับ ในปี สองพันสิบหก มีประกาศโปรเจกต์อนิเมะภาคใหม่ที่ชื่อว่า Cobra Return of Joe Gillian ที่จะนำ Rugball Arc มารีเมคโดยใช้แอนิเมชันแบบใหม่ และยังคงมีจิตวิญญาณของต้นฉบับไว้ และจะยังดึงดูดแฟนๆ ใหม่ๆ ที่อายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปอีกด้วย จนกระทั่งเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม อาจารย์ Buichi Terasawa จากไปด้วยโรคหัวใจในวัย หกสิบแปด ปี เราต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด อาจารย์เทราซาวะถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งสมองชนิดร้ายแรง แม้จะผ่าตัดและทำเคมีบำบัด แต่เขาก็กลับมาเป็นซ้ำอีกครั้ง และจากการผ่าตัดรอบหลังทำให้เขาเป็นอัมพาตครึ่งซีกด้านซ้าย แต่คุณรู้ไหม เขาไม่ได้เลิกทำงานศิลปะเลย เขายังสร้างผลงานต่อไปเรื่อยๆ ทั้งในรูปแบบของแอนิเมชัน ซี ดี รอม งานจัดแสดงศิลปะ และแม้แต่การสร้างตัวละครใหม่ๆ อย่างกันดราก้อนซิกมา คือจะเรียกได้ว่าแม้ร่างกายจะจำกัด แต่จินตนาการของเขายังโบยบินอยู่เสมอครับ และนี่คือการเดินทางของชายคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตกับการปลุกจินตนาการของคนทั่วโลก คนที่ไม่เคยหยุดทดลอง ไม่เคยยอมให้ขีดจำกัดมาหยุดความฝัน และเชื่อเสมอว่าศิลปะสามารถเดินทางได้ไกลกว่าแค่กระดาษกับหมึก ขอบคุณครับ อาจารย์เทราสวะ วันนี้ก็ย้อนยุคกันไปพอสมควรนะครับ กับการ์ตูนเรื่องดังเรื่องโปรดในอดีตของใครหลายๆ คนอย่าง Cobra เห่าสายฟ้า ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Iconic-Q Podcast แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณที่มารับฟังครับผม สวัสดีครับ